ล่าสุดก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมลาวอย่างหนักนะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยกครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ สองทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับภาพนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมลาว โดยเฉพาะทางโซเชียล มีการพูดกันแบบโอ้โหสาดกันอย่างหนักมากนะครับ ว่าเหมาะสมหรือไม่ อย่างที่ภาพที่ผมขึ้นนะครับ เป็นนายพลน้อยในสปป.ลาว อันนี้คือเป็นชุดทหาร หลายคนก็วิจารณ์ว่าอายุน่าจะยังไม่ถึง ยี่สิบห้า อันนี้เป็นลูกเจ้าลูกนาย ใช้เส้นสาย ใช้เงินหรือเปล่านะครับ บางคนก็ว่าเป็นรูปปลอมหรือเปล่า อ่า บางคนก็บอกว่า เอ้ย ทำไมแต่งตั้งไปรบที่ไหนมานะครับ ผมนั่งดูภาพเนี่ย มันก็เป็นชุดทหารลาว ธงชาติลาวนะครับ แล้วทรงผมน่ะ ทุกคนดูดีๆนะครับ ทรงผมเนี่ยมัน มันใช่ทหารเหรอ ทำไมต้อง ทำไมไม่ตัดผมดีๆอ่ะ เออ ไอผมก็นั่งคิดเหมือนกันนะว่า เออ ประเทศลาวเนี่ย มันเข้ายุคเกาหลีเหนือจริงๆแล้วเหรอเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผู้นำสปป.ลาวเนี่ยไปเยือน ไปเยือนเกาหลีเหนือ ก็เป็นที่ฮือฮานะครับ ทั่วโลก โดยเฉพาะชาติตะวันตกเขาก็ประณาม ว่าสปป.ลาวเนี่ย อ่า คบกับเกาหลีเหนือ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งยังขอเงินช่วยเหลือจากชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะชาติตะวันตกนะครับ แล้วทำไมถึงยังไปคบกับเกาหลีเหนือสายคอมมิวนิสต์ อ่า ถ้าจะคบกับเกาหลีเหนือเนี่ย มันก็ต้องเลิกของบประมาณ หรือว่าขอความช่วยเหลือจากชาติตะวันตกที่เขาพยายามที่จะคว่ำบาตรเกาหลีเหนือ อ่า แต่พอ พอผมมาเห็นหลังจากที่ผู้นำลาวไปเยือนเกาหลีเหนือใช่ไหม ก็มาเห็น อ่า ชุดทหาร อ่า ระดับ อันนี้ถ้าในภาษาลาวนะครับ นี่น่าจะประมาณยศ ยศพันตรีนะ ผมคิดว่านะ อ่า นายพล เอา เอา เอาแบบง่ายๆ พลเอกอะ อย่างต่ำ แล้วอีกอย่างคือ ถ้าไม่ใช่ชุดของตัวเอง แล้วทำไมเอาชุดมาใส่แบบนี้ อ่า อันนี้คือสังคมลาวเขาก็วิ- วิจารณ์กัน อ่า เพราะว่าลาวเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะ ให้คนในประเทศนะครับ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญลาวบอกว่าคนในประเทศเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพ สามารถอ่าปากเว้าเพิ่นว่าอ่าปากเว้าขีดเขียนได้อ่าสามารถวิพากษ์วิจารณ์ หรือใดๆก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศอื่น สิทธิเสรีภาพลาวก็มี แต่การแสดงออกของผู้นำลาว การที่ใช้กฎหมายเนี่ยมาบังคับประชาชนคนในประเทศเนี่ยห้ามวิพากษ์วิจารณ์คนในประเทศ ห้ามพูดถึงเรื่องผู้นำในสิ่งที่ไม่ดี คิดดูนะครับว่าเฉพาะปีนี้นะ อันนี้คือตามข่าวในประเทศลาวในเพจลาวนะ เฉพาะปีนี้คนลาวถูกจับหลายคน โดยเฉพาะคนที่เอาเอาโทรศัพท์มือถือเอากล้องไปถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับ ถูกจับไปปรับทัศนคติเยอะแยะ ถ่ายรูปเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะทุกคน ก็อย่างเช่นนี้เนี่ยครับอ่าอย่างเช่นภาพที่ผมขึ้นให้เนี่ย ถามว่าถ้ามีคนเอาไปโพสต์ลง คนลาวนะ ก็ไม่รู้จะถูกข่มขู่หรือเปล่า อันนี้คนที่โพสต์ก็น่าจะเป็นเจ้าของเองนะ ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทหารลาวจริงๆ แล้วทำไมเอาชุดมาใส่ อ่า ถ้าไม่ใช่ของแท้ไม่ควรเอามาใส่ หรือเอาชุดพ่อมาใส่ พ่อก็ควรที่จะตำหนิติติงนะครับ ว่ามันไม่เหมาะสมนะลูก หรืออาจจะเป็นของจริงก็ได้ ก็ต้องยอมรับว่าสปป.ลาวเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเกาหลีเหนือสองแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับอ่าประเทศไทยนี่ก็ติดกับพม่า ติดกับลาว ติดกับเขมรเผด็จการคอมมิวนิสต์เผด็จการคอมมิวนิสต์โอ้โหนะครับ ล้อมประเทศไทยอ่าแล้วเมื่อไม่นานมานี้ที่สปป.ลาวเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือสี่โครงการ จากรัฐบาลอนุทิน สี่สิบ กว่าล้าน เกือบ ห้าสิบ ล้านบาทนะนะครับ คิดดูนะ อันนี้ลาวบางทีก็รู้สึกว่าเออไม่ได้มองสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านนี่ช่วยเหลือนะ แต่การเมืองของลาวก็เข้าใจอยู่ว่าลาวชอบแบบนั้นนะครับ แต่บางทีมันมันก็ต้องปรับจูนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะแบบสุดโต่งนะครับ ระบบการปกครองเนี่ยโอ้โหเข้าใกล้ประเทศไทยไม่ได้เลยนะฮะถ้าแต่งตัวแบบนี้อยู่ในเมืองไทยนะ น่าจะเป็นรปภ.เนาะทุกคนถ้าเห็นแต่งแบบนี้เอาลองไปเยือนประเทศอื่นเขาแล้วแต่งตัวแบบนี้อายุแค่เนี้ยถ้าเป็นประเทศไทยเต็มที่ก็เป็นได้แค่รปภ.เพราะผมไม่ตัดระเบียบไม่มีนะครับอ่าลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้แหละนะครับเนี่ยจับไปถ้าเป็นของปลอมนะจับไปใส่โทษเลยนี่ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศลาวนี่เสียหายนะครับสังคมลาวก็ไปถล่มทางโซเชียลเด้ไปคอมเมนต์กันบอกว่าออกออกมาชี้แจงแต่งตั้งกันมาได้จังใดแบบนี้ของแท้บ่ของปลอมบ่ออกมาเว้าเบิ่งดูเขาว่าสินะอ่าแต่ว่าเจ้าของเฟซนี่ก็ เส้นสายแหละนะครับพี่น้องเส้นสายน่าจะเป็นลูกเจ้าลูกนายใหญ่นะครับ กว่าจะได้ดาวขนาดนี้นี่กูว่าใช้เงินเยอะนะเออไต่เต้าอ่าเอาญาติตัวเองครับเพราะว่าระบบการปกครองในลาวเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยโอ้โหทุกคนหนักกว่าประเทศไทยอีกนะหนักกว่าประเทศไทยเนื่องจากว่าตรวจสอบไม่ได้มันมีแค่หนึ่งพรรคการเมืองคือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเท่านั้นนะครับแล้วอีกอย่างคือประเทศไทยนี่คือจะมีการโกงการคอร์รัปชันก็จริงนะแต่ฝ่ายตรวจสอบมันก็โอ้โหเข้มข้นนะครับประชาชนนี้ก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับผมอ่าแต่ในสปป.ลาวเนี่ยผู้นำลาวรวยรวยมีเงินโอ้โหสามหมื่นกว่าล้านบาทเฉพาะผู้นำประชาชนนะครับเงินเดือนไม่ถึง ห้าพัน บาทคิดดูนะครับว่าคือมันห่างกันความเท่าเทียมในสปป.ลาวคนที่รวยก็รวยรวยนะครับทุกคนคนที่จนเนี่ยก็โอ้โหมื้อเช้ายังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะครับข้าวสารยังไม่มีเลยนะครับนี่คือในสังคมลาวนะอ่าผมเห็นนายพลในสปป.ลาวหลายๆคนเนี่ยที่ติดยศติดดาวเนี่ยบางทีผมก็รู้สึกว่าเออมึงไม่มึงไม่หันไปมองประเทศเลยเนาะว่าประเทศเนี่ยโรงเรียนในประเทศลาวเนี่ยนักเรียนจะเรียนยังไม่มีสังกะสีกันเลยอะปูพื้นให้นักเรียนก็ยังไม่มีเลยมึงยังกล้าแต่งตัวติดยศติดดาวเยอะขนาดนี้มึงไม่อายประเทศเพื่อนบ้านเลยเหรอนะครับผมวิจารณ์พวกสันดานคอมมิวนิสต์ลาวมาเนี่ยหลายครั้งนะทำตัวเนี่ยโดยเฉพาะบรรดาพวกข้าราชการเนี่ยทำตัวโอเวอร์นะหรูหราแต่ประชาชนเนี่ยขอทานประเทศเพื่อนบ้านอยู่เลยนะครับผู้นำก็ยังแอบขอทานประเทศเพื่อนบ้านแต่ที่ประเทศเพื่อนบ้านช่วยเหลือไปเนี่ยไม่รู้ถึงประชาชนหรือเปล่าหรือใส่กระเป๋าตัวเองอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะนะครับโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเจอกัน